สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ล่าสุด ฝนละห้ำหู นี่ถ้าไม่ลำบากนี่ก็ไม่ใช่เรา ดูความมืดมาเก็บข้าวแต่เช้า เกี่ยวยังไม่เสร็จนะคะชะลอไว้ก่อน เบิ่งพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ ก็เลยรอไว้ก่อนเก็บไอ้ที่เกี่ยวนี่ก่อน มาแต่เช้ามืด มัดแล้ว พ่อยายสิงห์มัดแล้ว อย่างก็กรีดฝนก็ละตกเข้าก็ฝนละห้ำนั่นให้มันได้อย่างนี้ ถ้าไม่ลำบากก็ไม่ใช่ยายทู่แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง หายะคัก หายะคักอัน ฝนละมิตกห้ำแต่ละปี ถึงจะไม่ห้ำ แต่ก็ทำให้เราเหนื่อย คือแบบนี้แหละค่ะมันมืดเมื่อเช้านี้มีปล่อยๆมาแล้วนะคะ พอดีเป็นน้ำเหมาะค่ะเบิ่งดู ก็เลยชะลอไว้ก่อนแค่เกี่ยว เก็บไอ้ที่เกี่ยว เข้าไปหมดก่อนค่อยเกี่ยวอีก มันจะห้าวจะ ขอบจะกรอบกะกะสร้างให้มันอยู่ในต้นนั่นละ เมื่อคืนไปกรีดยางกันเลยเมื่อยตื่นสาย นี่อันนี้เกี่ยวแล้วด้านล่างนี่เกี่ยวหมดแล้วนะคะ เหลือด้านบน เฮอนี่ยังมีมัดเดี๋ยววันนี้มัด เก็บข้างล่างหมดก่อนค่อยเกี่ยวข้างบน สองสามวัน มื้ออื่นมื้อนี้มื้ออื่น สุกพอเกี่ยวหมดละละ หรือแต่ละแหง ไม่มีวิวเหลืองอลามแล้วนะคะ นายายทู่เกี่ยวแล้ว แต่ก็ แจ้งแล้วล่ะค่ะ ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นก็คงจะมีแสงแดดแล้วล่ะ เมื่อเช้านี้แบบอย่างมืด มีปล่อยๆลินๆมานำ อ้าว เอาเข้าไปปะ แต่ละปีจะต้องมีแบบนี้ ไม่ได้จักปีอัน ไม่ได้เลี้ยนฝน คันละเซอร์เข้ากอขอก็ไม่ได้ปลอดภัยนะคะเข้ากอขอแต่ละปีกะ เขาเจ้าเอารถเกี่ยวซะแล้วหมดละ นาเรามันเหือมีใหญ่เรื่องของเรื่อง ถ้าเป็นเหือใหญ่เหือเดียวสองเหือนี่ก็พอเอาเกี่ยวอยู่ มันละเฮฮอนห้ากระสอบก็คือมันรู้ไป อันนี้มาบ่นให้ฟังแต่เช้านะคะ นี่นะคะบรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้เก็บข้าวต่อก่อนเด้อจ้า ไม่ไม่ได้ไลฟ์สองสามวันสี่วันละ YouTube ปิดกั้นเรียบร้อยละ นี่ค่ะรถไถห่างๆ สวัสดีอรุณสวัสดิ์จ้า สวัสดีค่ะ